ใครที่มีคอนโดอยู่ในมือนะครับแล้วยังไม่สามารถปล่อยเช่าได้เนาะหาผู้เช่าไม่ได้เลย ลงอินเทอร์เน็ตก็แล้ว ลงกลุ่ม Facebook ก็แล้วนะครับลงในเว็บไซต์ปล่อยเช่าก็แล้ว ฝากนายหน้าก็แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะหาผู้เช่าได้เลย ต้องดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับตาต้าเป็นเอเจนต์จากทีม Onliving Property นะครับผมเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ดูแลด้านของคอนโดเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวตาต้าจะมาพูดในเรื่องของการที่ทำไมเราถึงปล่อยเช่าห้องคอนโดไม่ได้สักทีนะครับในเมื่อเราแบบว่าเราหาลูกค้าตามเพจต่างๆ แล้วเราฝากเพจ หรือว่าแม้แต่เราลงแบบว่ายิง ad อะไรอย่างเงี้ยนะครับในเพจส่วนตัวเนี่ยการที่เราแบบว่าอยากที่จะหาลูกค้าได้หรือว่าหาลูกผู้เช่าได้เนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับคือตาต้าเนี่ยมีเพื่อนที่มีเป็นห้องคอนโดเนี่ยหลายห้องนะครับแต่ว่าบางห้องก็ปล่อยออกบางห้องก็ปล่อยไม่ออกนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องของตาต้าเองเนี่ยที่เป็นครอบครัวของตาต้านะครับ มีคอนโดอยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะหาผู้เช่าได้เนาะแล้วก็ห้องว่างเป็นปีๆห้องว่างมาหลายปีมากห้องว่างหลายเดือนนะครับเราก็เลยมาปรึกษาตาต้าว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้สามารถที่จะปล่อยเช่าคอนโดได้นะครับ เพราะว่าการที่คอนโดอยู่นิ่งๆคอนโดอยู่เฉยๆเนี่ยมันทำให้ไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาเนาะแล้วก็เราก็ต้องเสียค่าดูแลเสียค่า maintenance นะครับหรือว่าต้อง renovate ต้องทำความสะอาดเรื่อยๆเนาะการที่ไม่มีผู้เช่าอยู่ในคอนโดเนี่ยมันทำให้คอนโดเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ทำให้คอนโดเก่าไวมากๆเนาะดังนั้นตาต้าก็เชียร์นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสามารถหาผู้เช่าได้แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาติดต่อนะครับผมไม่จำเป็นต้องฝากเอเจนต์ก็ได้นะครับถ้าทุกคนอยากที่จะปล่อยเช่าได้ตัวเองนะครับถ้าเกิดติดตามคลิปช่องของ Onlivingproperty เนี่ยเราก็จะมีเทคนิคหรือว่า how to ในการหาลูกค้า แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยก็จะมีทริคหรือเทคนิค อยู่แล้วนะครับผมในการเลือกคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับคอนโดเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าทำไมเจ้าของห้องถึงหาห้องไม่ได้นะครับสาเหตุแรกที่ตาต้าสังเกตและพบเจอเลยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของราคาเนาะเราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าหรือว่าคนธรรมดาอย่างเราเวลาที่จะไปเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเช่าบ้านหรือว่าคอนโดอยู่สักที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะเริ่มดูจากราคาก่อนว่าราคาไหนเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่เราจะสามารถจ่ายต่อผ่อนต่อเดือนได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดราคาบางที่เนี่ยสูงเกินไปเราก็เลือกที่จะไม่มองอยู่แล้วนะครับส่วนราคาบางที่ที่ต่ำลงมาเนี่ยเราก็จะไปสู่เกณฑ์ในข้อถัดไปนะครับผมแต่สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าปล่อยเช่าไม่ได้เลยนะครับหรือว่าห้องว่างหลายเดือนเราลองมาดูที่ราคาก่อนว่าราคาห้องเช่าของคอนโดเราเนี่ยกับราคาห้องเช่าของคอนโดในราคาตลาดนะครับมันใกล้เคียงกันไหมเนาะเราก็ทำการ research นะครับ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าเว็บไซต์อสังหาสามารถที่จะเปรียบเทียบดูได้เลยนะว่าคอนโดในโซนของเราเนี่ยหรือว่าคอนโดที่เรามีห้องอยู่เนี่ยนะครับ ราคาที่เขาปล่อยเช่าที่ต่ำที่สุดเนี่ย เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วพอเราดูราคาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าราคาตลาดกับราคาที่เราตั้งไว้ในใจเนี่ยมัน มันสูสีหรือว่ามันสมมาตรมันเท่ากันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดไม่เท่าหรือว่าถ้าเกิดเราตั้งแพงไปก็แนะนำให้ปรับลดลงมาเนาะยกเว้นแต่จะมี condition อื่นเข้ามานะครับผมข้อที่2นะครับที่ต้องดูเนาะเป็นเรื่องของสภาพห้อง สภาพห้องดูว่าสภาพห้องกับการตกแต่งของเราเนี่ยมันเป็นแบบสไตล์ไหนนะครับผมถ้าเราลองเปรียบเทียบในเรื่องของราคาแล้วเราก็ลองมาเปิดรูปภาพในห้องของคอนโดห้องอื่นๆดูนะครับที่เขาตกแต่งเอาไว้เขาทำความสะอาดแล้วเขาจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปออกมาเนี่ยแปลว่าสวยๆเลยนะครับภาพแนวกว้างแนวยาวภาพทุกมุมห้องเนาะในขณะที่ตารางเมตรเท่ากันนะครับ ดูแล้วเนี่ยพอสภาพห้องกับสภาพห้องที่เขาปล่อยในอินเทอร์เน็ตนะครับกับสภาพห้องของเราที่เรามีอยู่ในมือเนาะมันใกล้เคียงกันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของสไตล์การแต่งห้องเนาะแต่ว่าดูในเรื่องของอาจจะดูในเรื่องของความหรูหราหรือว่าอาจจะดูในเรื่องของความสะอาดความสวยงามในการจัดเตรียมให้นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ ข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่ในห้องนั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า สภาพห้องหรือว่า condition เงื่อนไขในห้องเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วราคาก็ ใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็ค่อยไป ดูในเงื่อนไขต่อไปนะครับว่าทำไมถึงยังปล่อยเช่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าราคาเราเท่ากันแต่ว่าสภาพห้องเนี่ยเราอาจจะเก่ากว่าหรือว่ามีตำหนิหรือว่าสภาพห้องไม่น่าอยู่นะครับเวลาที่ผู้เช่าเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะดูถึงว่าถ้าเกิดเขามาอยู่ห้องนี้แล้วเขาจะสะดวกสบายไหมเขาจะพอใจหรือเปล่าในการอยู่ห้องแบบนี้นะครับห้องน่าอยู่ไหม เราก็ลองมองในมุมของลูกค้าดูว่าที่ลูกค้ามองมาเนี่ยแล้วลูกค้ารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงนะครับถ้าเรารู้สึกว่าสภาพห้องเรายังไม่ดีพอหรือว่าอาจจะยังเก่าไปก็แนะนำให้ renovate เนาะแล้วก็หาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่เฉพาะหน้าตรงนี้ได้นะครับผม ต่อไปเนาะพอเราดูเรื่องของราคาแล้วเราดูเรื่องของสภาพห้องแล้วเราก็ลองมองมุมกว้างออกมาอีกนิดนึงนะครับเราลองมองในเรื่องของทำเลที่อยู่ณคอนโดของเราดูนะครับ ทำเลที่ตาต้าหมายถึงเนี่ยหมายถึงที่ตั้งทำเลของคอนโดนะครับว่าคอนโดนั้นๆเนี่ยตั้งอยู่ในสถานที่ตรงไหนนะครับตั้งอยู่ในเมืองไหนตั้งอยู่ในถนนเส้นไหนซอยไหนนะครับถ้าคอนโดของเราพื้นที่โดยรอบคอนโดของเราเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็รองรับต่อผู้เช่าได้นะครับเช่นร้านสะดวกซื้อนะครับมีตลาดมีร้านค้าหรือว่าอาจจะมี รถขนส่งสาธารณะที่มันใกล้หรือว่าติด BTS หรือติด MRT มีเซเว่นหรือว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับตาต้าก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้คอนโดสามารถปล่อยเช่าได้ง่ายและก็ได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูแล้วว่าทำเลที่คอนโดของเราเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของการสังคมรอบข้างการอยู่อาศัยนะครับดังนั้นตาต้าก็คิดว่าอาจจะ แก้ไขเรื่องนี้ได้ลำบากนิดนึงเนาะเราก็อาจจะไปเล่นในเรื่องของการลดราคาแทนหรือว่าการตกแต่งห้องให้มันสวยงามขึ้นแทนนะครับผมปัจจัยสุดท้ายนะครับที่ตาต้าอยากให้ทุกคนดูเนาะก็เป็นในเรื่องของการตลาดและก็การมองเห็นของลูกค้านะครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราดูใน3ปัจจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของราคาเรื่องของสภาพห้องแล้วก็เรื่องของทำเลที่คอนโดนั้นๆอยู่นะครับถ้าทั้ง3เงื่อนไขเนี่ยมันผ่านนะครับหรือว่าดูแล้วเนี่ยมันเหมาะสมหรือว่ามันโอเคอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วนะครับราคาก็ดีราคาเท่ากับตลาดหรือต่ำกว่าตลาด สภาพห้องตกแต่งได้สวยงามน่าอยู่นะครับแล้วก็ทำเลเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ง่ายเนาะหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างเนี่ยดีมากๆนะครับก็ถ้าเกิดว่า3อย่างเนี่ยถ้าดูแล้วมันยังปล่อยเช่าไม่ได้นะครับตาต้าก็ ลองแนะนำว่าเราอาจจะยังทำการตลาดหรือว่าทำให้ลูกค้าเห็นไม่เพียงพอนะครับซึ่งการที่ทำการตลาดหรือว่าการให้ลูกค้าเห็นได้เนี่ยก็ เป็นการหลักการของการทำ marketing โดยทั่วไปเนาะอย่างการที่เราโพสต์ใน Facebook หรือว่าการโพสต์ในอินเทอร์เน็ตในเว็บหาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์คอนโดนะครับหรือแม้แต่การฝากนายหน้าเนี่ยก็เป็นตัวช่วยในการนำทำการตลาดที่ดีมากๆนะครับผมถ้าถามว่าการทำการตลาดด้วยตัวเองหรือว่าการทำการตลาดกับนายหน้าเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันนะครับเราก็ต้องดูว่าการทำถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราสามารถทำด้วยตัวเองได้แล้วก็มีมั่นใจในเรื่องของการทำการตลาดหรือว่ามั่นใจในเรื่องของการดูแลลูกค้าสามารถดูแลลูกค้าได้ดีนะครับตาต้าก็คิดว่าสามารถที่จะปล่อยเช่าเองได้เนาะก็ไม่จำเป็นต้องผ่านนายหน้าก็ได้นะครับแต่บางคนที่เขาอาจจะมีงานประจำหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วที่ไม่ได้มีความว่างงานมากๆนะครับแล้วต้องการที่จะบริหารทรัพย์สินให้มี cash flow กลับมาเนี่ยการฝากนายหน้าตาต้าก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของห้องมากๆเพราะว่าเจ้าของห้องก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะเข้ามาดูแลเองนะครับบางคอนโดบางที่เนี่ยกับเจ้าของห้องที่เป็นเจ้าของคอนโดนะครับอยู่ไกลกันมากนะครับอย่างเช่นเจ้าของคอนโดอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็มีห้องเช่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับเวลาลูกค้ามีปัญหาทีนึงเนี่ยเจ้าของก็ต้องวิ่งมาทีนึงเนาะพอมีปัญหาว่าน้ำไม่ไหลไฟดับหรืออะไรแบบนี้นะครับเจ้าของก็อาจจะต้องวิ่งมาดูเองก็ซึ่งก็เป็นความลำบากของส่วนตัวของเจ้าของนะครับ ถ้าเกิดตาต้าแนะนำเนาะถ้าเกิดว่าการที่เราจะบริหารทรัพย์สินให้โตขึ้นได้เนี่ยตาต้าก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีนายหน้าที่สามารถดูแลทรัพย์สินหรือว่าคอนโดของเราในการบริหารจัดการให้มันไม่มีปัญหาได้หรือว่าถ้ามีปัญหาแล้วเขาสามารถช่วยแก้ไขได้นะครับแล้วเราก็เอาเวลาที่เขาเวลาแก้ไขที่มันมีปัญหาเนี่ยเราก็เอาเวลาตรงส่วนเนี้ยให้มันฟรีมากขึ้นเราก็จะได้เอาเวลาไปทำพัฒนาธุรกิจหรือว่าศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองมากขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะครับในการจ้างนายหน้าเนาะก็ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเราทุกคนก็ลองเอาข้อคิดเห็นตรงนี้ลองไปเวทดูนะครับผมตาต้าก็เห็นด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับกับการปล่อยเช่าด้วยตัวเองแล้วก็ฝากนายหน้าปล่อยเช่าเนาะ ดังนั้นนี่ก็คือ 4 ข้อนะครับที่ตาต้าแนะนำว่าทำไมเราถึงปล่อยเช่าคอนโดไม่ได้สักทีนะครับก็หลังจากที่ดู 4 ข้อนี้แล้วนะทุกคนก็ลองเอาคำแนะนำตรงนี้ไปลองปรับใช้นะครับเอาไปลองประยุกต์ใช้กับตัวเองกันดูเนาะแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่อยากจะปล่อยเช่าคอนโดแต่ว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับหรือว่าอยากที่จะหาลูกค้าได้แบบว่ารวดเร็วเนาะต้องการ cash flow เข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็มีคนดูแลได้ดีมีทีมดูแลที่ดีนะครับผมมีบริการหลังบ้านที่ดีเนาะสามารถที่จะตอบโจทย์ผู้เช่าได้นะครับผมก็สามารถที่จะมาฝากห้องคอนโดกับทีม Onliving Property ได้นะครับซึ่งตาต้าก็เป็นหนึ่งในทีมของ Onliving Property เนาะตาต้าก็จะมีทีมของตัวเองนะครับที่คอยดูแล support ทุกๆคนอยู่เบื้องหลังของการทำงานเนาะก็จะมีใครนะครับสนใจที่อยากจะฝากคอนโดนะครับมีคอนโดอยู่แล้วอยากจะฝากปล่อยเช่าหรือฝากปล่อยขายนะครับหรือว่าอยากที่จะหาห้องเช่านะครับหรือว่าอยากจะซื้อคอนโดเพื่อการลงทุนเนี่ยทีม Onliving นะครับกับตาต้าเนี่ยก็ยินดีที่จะบริการนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างถูกต้องนะครับผมแล้วก็ไม่มีค่าบริการในการแนะนำเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะนัดเจอตัวหรือว่าไม่อยากที่จะเสียเวลาเดินทางนะครับตาต้าก็แนะนำให้ลอง add ไลน์มาทักมาคุยผ่านข้อความก็ได้เนาะหรือว่าจะโทรผ่านเบอร์โทรข้างล่างใน description ของวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งทีมงาน Onliving ทุกคนเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำทุกๆคนด้วยความยินดีนะครับผมก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็โพสต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทีมงาน Living Property เนี่ยก็ยินดีที่จะช่วยเหลือให้คำแนะนำทุกคนแน่นอนครับผมถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าคำติชมอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Onliving Property ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ